สวัสดีครับ วันนี้เอลซ่ากับมาคัสมารีวิวอะไรลูก
นี่
นี่อะไรเนี่ยกลับหัวของเอลซ่าดูซิยื่นมาดูซิ ขนมจาจา มันเป็นขนมโบราณมากเลยลูก มันมีอะไรแถมข้างหลังน่ะ
อันนี้บ้าน
บ้าน
บ้านกระดาษ
บ้านกระดาษใช่ไหม มันต้องประกอบเองนะ เรามาแกะดูไหมมันเป็นบ้านยังไง
ประกอบแบบนี้แหละ
ลูกคิดว่าลูกประกอบได้ไหม
ไม่ได้
ลองดูเนาะ ว่าเราจะประกอบได้ไหม ถ้าประกอบไม่ได้เดี๋ยวพ่อจะช่วยประกอบให้
กินอันนี้เติมพลังก่อนได้ไหมอ่ะ
เออได้เลย อ่ะแกะเลย พี่ พี่มาคะเขาอยากรู้แล้วไหนพ่อดูใกล้ๆสิ มันเป็นบ้านจริงด้วยนี่มีหลังคาด้วยนี่เห็นไหม นี่โอ้บ้านไม่เหมือนกันเลยนี่ลูก พ่อมันนึกว่าสมัยนี้ยังมีขายอยู่นี่ไง
บ้านผีสิง
เขาบอกว่าแถมบ้านสองชุด
พ่อจ๋าบ้านผีสิง
ใช่ ขนมนี้มีออยไหม หาดูสิ มีไหม หรือว่ามัน มันโดนทับอยู่ โดนบ้านบังอยู่
บ้านบ้านครับ
อืม เพราะมันอยู่ที่ไง นี่ไงพ่อเจอแล้วมันอยู่ด้านนี้ อยู่ข้างในนี้ออยกินได้นะ
เอายอกินได้
โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาแกะข้างในขนมในนี้กันเลย เอาแกะเลย
แต่ยังไงอะ
เห็นเขาว่ามันมีสองอันน่ะ เนี่ยแกะตามเนี่ยลูก หืม
แต่นี่ก่อนนี้
ใช่ นี่ไง อ่ะ ลองดู ไหน
นี่ เขาแถมขนมมาด้วยอ่ะ
อืม มีขนมมาด้วย มีบ้านสองชุดเลย ดูสิ
เฮ้ยมันเหมือนหนังสืออ่ะ
เหมือนหนังสือได้เหรอ มันมีคู่มือไหม อันนี้เขาเรียกว่าคู่มือในการประกอบบ้านหรือเปล่า ฮะ
มันเหมือนหนังสืออ่ะ
อ๋อมันเป็นบ้าน มันให้สะสมเป็นแคตตาล็อก
นี่ไง
เพราะว่าเราประกอบทีละอันก่อนไหม
นี่ก่อนเราต้องประกอบแบบนี้ก่อน
แกะ แกะออกมาจากไอ้ตัวนี้ก่อนลูก แกะออกมาก่อน แกะออกมาทีละอัน แกะออกมาได้ไหม นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวมันลองมันขาดนะ ค่อยๆแกะทีละอันนะ
ได้เหรอ
อ่า
ก่อนไหมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อค่อยๆแกะให้ละกัน
อันนี้จิ้มเหรอ
ใช่ เอานั้นจิ้ม จิ้ม นี่ไงเขาจะเอานี้ตัวนี้ช่วยแกะไงลูก เดี๋ยวมันขาดนะ เออ นั่นแหละ แกะอย่างนั้นแหละ นั่นไง
แบบนี้อ่ะ
ใช่ แกะให้ครบทุกอันเลยนะ
แบบนี้ล่ะ
แกะเลย มีแถมตั้งสองชุดแล้วมีขนมให้กินด้วยเห็นไหม นี่แกะแกะตามรอยผุมันนะลูก มันจะมีรอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยเห็นไหมเห็นรอยอย่างนี้ไหม เราแกะตามรอยเลย แกะคนแกะอะไรก่อนก็ได้ลูก ค่อยๆแกะค่อยๆแกะเขาใช้ให้ให้ใช้ตัวนี้จิ้มไงถ้าลูกแกะไม่ได้ไงลูกใช้จิ้มไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เห็นไหมจิ้มเนี่ยนี่ไง มันจะได้แกะง่ายๆใช่เดี๋ยวพ่อจะสอนต่อให้
จ๋าเขาตอบเป็นได้แบบนี้
ลูกพยายามแกะอันเดียวก่อนอย่าไปแกะหลายอันนะลูก เดี๋ยวมันจะงงอันนี้เก็บไว้ก่อน นี่เก็บไว้ก่อนแกะอันเดียวก่อนอย่าไปแกะหลายอันมันจะปนกัน นั่นแหละลูก ค่อยๆทำไปนะ มันก็เป็นการฝึกสมาธิลูก ถ้าเราต่อบ้านออกมาบ้านมันจะสวยมากเลย พ่อจำได้อยู่ อ่าไม่เคยเล่นเนาะเราจึงมารีวิวไง มันก็อาจจะยากไปสำหรับลูกถ้าลูกโตกว่านี้มันก็จะง่ายขึ้นครับ ค่อยๆแกะนะมันจะฉีกนะ ครับ พ่อช่วยแกะไหมจะได้เสร็จไวเนาะ ครับเราประกอบบ้านเสร็จแล้วเย้ ไหนพ่อขอถ่ายดูผลงานใกล้ๆสิ เอาไปมาลูกประกอบหรือพ่อประกอบเนี่ยโอ้มันมีร้านอะไรมั่งแนะนำพ่อสิ
พิซซ่าแล้วร้านญี่ปุ่น อันนี้ร้านญี่ปุ่น
มันมีร้านอาหารจีนด้วยใช่ไหม
ร้านกาแฟ
โอ
ร้าน้กาแฟนี้ร้านพิ อันนี้ร้านพิซซ่าอันนี้ร้าน ร้านปลาแซลมอนดิบค่ะ
อ๋อมันขายปลาแซลมอนด้วยใช่ไหม
แล้วอันนี้ปลา อันนี้มันเป็นเป็นกาแฟ
เพราะว่ามันคุ้มมากเลยขนมไม่กี่บาทแถมบ้านได้ตั้งซื้อสองซองได้สี่หลังเลยเนี่ยดูสิบ้านสวยมากเลย โอ้ เอาไว้เล่นขายของใช่ไหม ตอนนี้ร้านเปิดหรือยัง ร้านร้านยังไม่เปิดใช่ไหม
ร้านนี้เปิดแล้วนะ
อืม ถูกใจไหม
รู้ใจ
เอ้ยแบบนี้ให้เพื่อนๆซื้อมาประกอบเองบ้างดีกว่าเนาะ
โอเค
มันเป็นบ้านทำจากกระดาษนะครับ เอา
เอออมไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะติดคอ
มันมีขนมแถมด้วยใช่ไหมแต่ลูกกินหมดแล้วขนมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
กินทาโร่ไปแล้วหมดเลย
<laughs> เอาฝากให้ท่านผู้ชมติดตามหน่อยเด้อ
ฝากกดติดตามเอซ่ากลับมาค่ะด้วยนะบ๊ายบาย
อ้าววันนี้เอซ่ากับมาคัส
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มารีวิวบ้านจาจาให้ดูแล้วครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบา
<laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ย บ๊ายบา ย